สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยบนชุดพิเศษ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยบนนะคะในชุดพิเศษ สูตรนี้จะมีหลักหน่วยด้วยกันทั้งหมดนะคะ4ตัวด้วยกัน เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 063 นะคะ อาจารย์คำนวณหลักหน่วยนะคะมาได้ที่ 5436 ออก 063 ค่ะ เลข 3 ค่ะที่แนวทางของหลักหน่วย เป็นงวดที่ 1 ค่ะ ส่วนงวดที่ 2 7658 นะคะ 7 บวก 9 เป็น 16 เป็น 15 แล้วก็เป็น 8 ออก 395 เลข 5 งวดที่ 2 งวดที่ 3 เลยค่ะ 603 นะ คำนวณมาได้ 3214 ค่ะ 3214 ออกมาที่ 603 ก็เลข 3 อยู่ 4 ตัวนี้นะคะ ต่อไปงวดที่ 4 5 4 3 6 5 4 3 6 ออกมาที่ 626 แล้วที่เลข 6 นะ ต่อไปงวดที่ 5 นะคะ 2103 ออกมาที่ 481 หลักหน่วยก็เลข 1 ค่ะ ต่อไปงวดที่ 6 8769 8769 นะคะ ออกมาที่ 598 หลักหน่วยก็คือเลข 8 อันนี้จากเล่มนะคะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเนาะ เล่ม8นะคะ เล่ม8บทนี้ ต่อไปงวดที่7 7 6 5 8 7 6 5แล้วก็8ออกมาที่116แล้วเลข6ต่อไปนะคะงวดที่8 1092 1092ออกมาที่690หลักหน่วยคือเลข0ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่9 2103 2103หลักหน่วยก็แนวทางของเลข3ต่อไปงวดที่10นะคะ6547 6 5 4แล้วก็4บวก3เป็น7ออกมาที่504ได้เลข4นี้เรากำลังหาหลักหน่วยค่ะ งวดที่11 3214 3214ออก503ไปตัวเดียวนะเลข3บางครั้งมีหลัก10หลักร้อยแถมมานะคะอันนี้เราเล็งเฉพาะหลักหน่วยพอนะคะเล็งไปที่หลักหน่วย หลักหน่วยบนนะ ต่อไปเป็นงวดที่12 7658นะคะ7658ออกมาที่336 336นี่ค่ะอันนี้ก็คือ งวดที่อาจารย์วางไปนี่ก็ 2-3 งวดเลยค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นสูตรระยะ เนี่ยประมาณ9งวด10งวดเนี่ยอาจารย์ก็ วางแล้วนะคะแล้วก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะคราวนี้เราต้องระวังนะคะท่านผู้ชม พอดีว่างวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์วาง หลักหน่วยล่าง สูตรนี้ให้ไปนะคะใน EP ที่9นะคะ ของเก่าคลิปนี้อยู่ใน EP ที่9นะคะของใหม่จะอยู่ใน EP ที่7ทีนี้เรามาดูของเก่านะคะงวดที่แล้วอาจารย์วางให้ค่ะงวดสูตรเนี้ยนะคะหลักหน่วยล่างชุดพิเศษสูตรที่1นะคะเนี่ยแฮชแท็ก1นะ อันนี้แฮชแท็กนะคะ1สูตรที่1เลย3 3 6แล้วก็ตามมาด้วย ที่งวดที่แล้ว ก่อนนะคะท่านผู้ชม3 3 2 1แล้วก็4 3 2 1 4นะเนี่ยอันนี้คือ งวดที่แล้วนะคะแล้ว ของเก่าสำหรับ2สูตรนะจาก4ตัวนะคะท่านผู้ชมมันก็จะเหลือ2ตัวนะคะบางงวดก็เหลือแค่ตัวเดียวนะคะบางงวดก็เหลือ2ตัว จะเยอะสุดที่2ตัวมา1ตัวแล้วก็ น้อยสุดก็คือได้ตัวเดียวเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นในชุดมาตรฐานในแนวทางของหลักหน่วย ได้ตัวเดียวนะคะก็คือเลข1นะคะใครอยากทราบหลักหน่วยงวดนี้ของช่องอาจารย์ Me De Channel นะ จะได้เป็นเลขอะไรคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ลอง กดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ถ้า FC ก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะเมื่อคืนนี้อาจารย์นอนตี 3ค่ะท่านผู้ชมวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะคะเหนื่อยๆบอกไม่ถูกนะว่านอนดึกเกินนะคะเพราะว่าเคลียร์สูตรนะคะ เคลียร์สูตร ทั้ง เด่นบนแบบ4ตัวอะไรเงี้ยนะคะ คราวนี้เราก็มาเช็คนะ ของงวดนี้นะคะงวดที่เราจะใช้ ในสูตรที่1ใครจะใช้แค่สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็คำนวณไม่ยากนะก็แค่มันซับซ้อนนิดหน่อยนะคะสำหรับสูตรนี้ แป๊บหนึ่งนะ0 6 38 08โอเค งวดที่16สิงหานะคะ คำนวณออกมาได้ที่8นะคะท่านผู้ชมเลข8 8แล้วก็บวก9เป็น17หรือลดแต้มลงไปแล้วก็ลดลงไปอีกตัวหนึ่งก็คือ6 6 7 8นะคะท่านผู้ชมและอีกตัวสุดท้ายเนี่ยเราเอาบวกที่3 6บวก3เป็น9เราจะได้หลักหน่วยนะคะ8 7 6แล้วก็9นะคะจะมาที่ตัวไหนคะเราก็ต้องไป เช็คดูนะคะทางเลขมันก็ไม่ได้เนาะจะให้พุ่งมานี่ก็ อันนี้มันก็ไม่มีทางมาทางนี้ให้เรารับนะ ก็มีโอกาสมา ได้ทุกตัวนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นสูตรพวกเยี่ยมนะคะราชาโชคนะสำหรับงวดนี้เนาะ อาจารย์ คำนวณมาได้เป็นบางส่วนแล้วนะคะยังคำนวณไม่ได้ทั้งหมดเนาะมี FC ก็ไปคอมเมนต์ขอใน Facebook มานะคะขออาจารย์แป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะค่อยๆทำให้นะคะท่านผู้ชมอันนี้เรา จาก041นะคะ มันยังเข้ามันชน2ตัวเข้าทั้ง2ตัวเลยนะเข้าทั้งตัวนี้ด้วยนะ เข้ามาอยู่ในหลักนี้336 503 504ดูทางได้มีไหมแล้วตัวนี้0ก็ไม่รับนะคะไม่รับอยู่ในหลักร้อยหลักสิบอะไรแบบนี้อันนี้มี5จะพุ่งไปนี่ก็ไม่ได้นะคะ ก็จะต้องใช้ น่าจะใช้สูตรชนนะท่านผู้ชม ใครกลัวหลุดก็ใช้สูตรนี้สูตรเดียวก็ได้นะคะ หาหลักสิบแม่นๆมานะคะหรือว่า2ตัวก็ได้มาจับกับหลักหน่วย4ตัวนี้นะคะ จะเดินต่อหรือไม่เนี่ยเราต้องดูตัวสูตรอื่นๆด้วยนะมันสัมพันธ์กันไหมถ้ามันมีตัวชนก็ น่าตามนะคะถ้า2สูตรไม่ชนก็ไม่น่าตามนะคะท่านผู้ชมก็ ลองเล็งดูก่อนเนาะ อันนี้คำนวณนะ Me De Channel ตามนี้นะสำหรับ FC ท่านใดนะที่อยากได้กำไลข้อมือนะคะท่านผู้ชมแบบที่อาจารย์ใช้อยู่นี่นะไปไว้บูชาก็ทักมาที่ เขาเรียกอะไรคะ Facebook เนาะ Facebook อาจารย์นะ มันหายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ ทักไปที่ Facebook จะเอาไลน์ไหนก็ไปคุยกันใน Facebook นะคะอาจารย์ยังจำหน่ายอยู่นะคะแต่จะทำออกส่งไปเป็นช่วงๆนะคะ ประมาณสัก10 วันนะคะจะส่ง1ครั้งนะ10 วันจะรวบรวมแล้วก็ส่งไปให้ FC 1ครั้งนะจะไม่ได้ออกไปส่งทุกวันทุกวันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ารวบรวมการสั่งมาแล้วก็ออกไปส่งครั้งหนึ่งเลยประมาณ 20-30 เส้นแบบนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ใช้เวลานะคะในการคำนวณสูตรนะแล้วก็ ทำงานด้วยนะ เวลาว่างก็ค่อยทำแล้วก็เคลียร์นะคะ ก็ลองรอรับอยู่นะคะได้อีก สัก 4-5 คนน่าจะได้นะคะท่านผู้ชมโอเคสั่งมานะ 4-5 คนนะคะก็จะรวบรวมไปส่งนะ มีหลายเขาเรียกอะไรหลายไซส์หลายสีนะ สั่งได้นะคะข้อมือกี่เซนกี่เซน ตอนนี้นะ อาจารย์สั่งอันนี้มาได้นะคะท่านผู้ชมปกติมันจะหายากนะคะ อย่างเงี้ยจะหายากนะ ก็ ดวงตาสวรรค์นะคะหินแท้จากทิเบตเลยเนาะเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็จำหน่ายอยู่ มาประมาณ2 ปีได้แล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ค่อยๆทำส่งไปเฉพาะ FC ที่อยากได้นะคะเป็นเขาเรียก แต่หินเนี่ยมันก็หินแท้ทุกเม็ดเลยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนเพชรตาแมวนะคะแบบเนี้ย จะเป็นสีน้ำตาลทองอันนี้ก็สวยค่ะท่านผู้ชม มีหลายสีนะ น้ำตาลแดงก็มีนะท่านผู้ชมน้ำตาลแดงแป๊บหนึ่งนะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า tiger eye เนาะมันจะเป็น อันนี้ตาแมวนะคะท่านผู้ชมตาแมวตาเสือแล้วแต่ใครชอบแนวทางของสีทองทองก็แบบนี้นะอันนี้ถ้าสีแดงนะ มันจะเป็นทองทอง อันนี้จะเป็นแดงแดงเลื่อมๆนี่นะ ถ้าทำออกมาเป็นเส้นแล้วก็สวยนะคะอันนี้ก็เป็น ดวงตาสวรรค์นะคะทุกอย่างนี้เป็นหินแท้หมดเลยนะคะไม่ใช่พลาสติกนะคะท่านผู้ชม หินนี้มันก็จะช่วยในเรื่องโชคลางอยู่แล้วนะคะ หินนี่ก็เป็นเรื่องโชคลางนะคะถ้าท่านผู้ชมไปศึกษาใน YouTube ดูนะคะหินทุกชนิดนะ ก็มีผลต่อ โชคลางนะคะแล้วก็ <coughs> ที่อาจารย์ก็ใส่อยู่นี้ก็จะเป็นแนวทางของพวกสีน้ำตาลนะคะ แต่ก่อนก็อันนี้ก็ฮิตกันนะคะท่านผู้ชม อันนี้มันจะเม็ดใหญ่ขึ้นมานิดนึงใหญ่กว่านี้หน่อยนิดนึงนะคะท่านผู้ชม เป็นลักษณะเป็นมิลนะคะเหมาะกับข้อมือผู้ชายนะคะเนี่ยโอเค คลิปนี้ก็ฝากนะสำหรับ FC นะหรือท่านผู้ชมอยากจะ มีเครื่องรางของขลังนะคะก็สั่งอาจารย์มาได้ทาง Facebook เลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะสำหรับ FC ที่อยากได้นะคะ สูตรใดสูตรหนึ่งเพียงสูตรเดียวนะคะก็แนะนำนะคะหลักหน่วยบนให้ใช้4ตัวนี้นะถ้าเกิดใคร อยากทราบว่าใน4ตัวนี้นะจะมีตัวชนไหมก็ ทักเข้ามานะคะ ตามนี้เลยเนาะ ของเก่านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนิดหนึ่ง อันนี้นะจะอยู่ใน EP ที่9นะคะ อยู่ใน EP ที่9นะสูตรเนี้ย แล้วต่อไปก็วางติดกัน2 EP นะคะท่านผู้ชมก็จะได้ตัวชนนี่ค่ะ ตรงนี้เลย ถ้าหน่วยบนชน5สูตรมันจะได้เลข1นะคะแล้วก็งวดนี้หน่วยบนชน5สูตรได้เลข6นะ ได้เลข1แล้วมันไปติดเขาเรียกอะไรคะฟ้าประทานนะเลข1อาจารย์ก็บอกว่าถ้าไม่เอา1ก็ต้องมาเอา4นะเพราะว่ามันชน2ตัวเนี่ยบางครั้งมีชนตัวเดียวนะคะ ชนตัวเดียวมีเนี่ย งวดที่ออก603เนี่ยได้เลข3นะคะตัวเดียว แล้วก็598ก็ได้เลข8ตัวเดียว116ก็ได้เลข6ตัวเดียวนะคะแล้วก็ งวดที่ออก336นะคะก็ได้เลข6ตัวเดียวนะคะแต่งวดที่แล้วเนี่ยชนถึง2ตัวนะคะ ชนถึง2ตัวเลย ก็คือชนเลข1กับเลข4แล้วอาจารย์ก็ทาสีเลข1ไว้ให้นะคะ ว่าชอบเลข1คือฟันธงให้ไปแล้วแรกๆเลยนะคะพอไปคำนวณสูตรฟ้าประทานมันจะไปติด1กับ2นะมายากนะคะแล้วมันก็หลุดนะท่านผู้ชมเห็นไหมแต่สูตรอันนี้ไม่หลุดเพราะฉะนั้นใครอยากชมกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยและอย่าลืมนะคะชมโฆษณาเนาะถ้าไม่ชมโฆษณาอาจารย์จะหมดแรงนะคะท่านผู้ชมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ